รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
เราไปลงพื้นที่เชียงใหม่กันนะครับ หัวหน้าพรรคโอกาสใหม่ช่วยผู้สมัครสสหาเสียงที่บ้านเกิด หัวหน้าพรรคโอกาสใหม่เดินตลาดเช้าอู่คำเมือง หาเสียงที่บ้านเกิดช่วยผู้สมัครสสชูนโยบายคืนอากาศสะอาด ให้พี่น้องชาวเชียงใหม่และนโยบายป้องกันภัยธรรมชาติครบวงจร ทั้งดินโคลนถล่มน้ำท่วมน้ำแล้งแผ่นดินไหว ทั่วภาคเหนือ นายจตุพรบุรุษพัฒน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคโอกาสใหม่ พร้อมด้วยนายพจนาถศรียารัน ผู้สมัครสสเขต1พลตรีพนมศรีเผือด ผู้สมัครสสเขต3นายกฤษอนันต์วัฒนะผู้สมัครสสเขต5และนางสาว ญาณนันท์สุริยาผู้สมัครสสเขต8ลงพื้นที่ตลาดประตูเชียงใหม่อำเภอเมืองเชียงใหม่หาเสียงกับพ่อค้าแม่ค้าและชาวบ้านที่จับจ่ายใช้สอยในตลาดเช้าโดยหัวหน้าพรรคโอกาสใหม่ได้ทักทายพ่อค้าแม่ค้าและชาวบ้าน ด้วยคำเมืองอย่างเป็นกันเองพร้อมกันนี้ กับแนะนำตัวสจ.นุ้ยนายพจนาถศรียรันผู้สมัครสสเขต1จังหวัดเชียงใหม่และขอโอกาส เข้ามารับใช้พี่น้องชาวบ้าน ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่โดยชูนโยบายคืออากาศสะอาดให้พี่น้องชาวเชียงใหม่และแผนการป้องกันภัยธรรมชาติครบวงจรทั่วภาคเหนือ นายจตุพร ระบุว่า ยุทธศาสตร์หาเสียงในพื้นที่ภาคเหนือจะเน้นการแก้ปัญหาสภาวะภูมิอากาศฝุ่น PM 2.5 ภัยพิบัติทั้งภัยแล้งอุทกภัยและแผ่นดินไหวควบคู่กับการฟื้นฟูเศรษฐกิจเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายรวมถึงแก้ปัญหาแนวเขตที่ดินทำกินทับซ้อนในพื้นที่ป่าสงวนอุทยานและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าหลายพื้นที่ในจังหวัดภาคเหนือส่วนการหาเสียงในช่วงใกล้โค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งได้เน้นย้ำไปให้ผู้สมัครสสลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนในพื้นที่เพื่อนำเสนอนโยบายของพรรคอย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตามอยากฝากถึงพี่น้องประชาชนชวนกันออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 นี้ให้มากที่สุดและเลือกคนที่ใช้และพยายามมองถึงนโยบายที่ดีๆและอยากจะฝากพรรคโอกาสใหม่และผู้สมัครสสเขตเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้เราเข้าไปดูแลพี่น้องประชาชนทุกภูมิภาคและเข้าไปบริหารขับเคลื่อนนโยบายของพรรคโอกาสใหม่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทำให้พี่น้องประชาชนมีชีวิตที่ดีขึ้นสำหรับพรรคโอกาสใหม่เตรียมส่งผู้สมัครสสเชียงใหม่4เขตจากทั้งหมด4เขตได้แก่เขต1สจ.หนุ่ย นายพจนาถศรียรันอดีตสอบจ.เชียงใหม่อำเภอเมืองเชียงใหม่เขต3พลตรีพนมศรีเผือด อดีตหัวหน้าฝ่ายงานข่าวกอรมนจังหวัดเชียงใหม่และอดีตผู้สมัครนายกอบจ.เชียงใหม่เขต5นายกฤษอนันต์วัฒนะและเขต8นางสาวยายานันท์สุริยาอดีตสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่อำเภอหางดง